เรื่องอาถรรพ์ตุ๊กตาผีแม่ม่าย สวัสดีครับคุณต้อม
สวัสดีครับพี่เป้ครับผมครับ
<laughs> ผมนี่เริ่มรวนและเริ่มเบลอแล้วนะฮะดึกแล้วก็เริ่มง่วง
อ่า
คือเมื่อกี้กำลังต่อสายหาคุณต้อมดันไปต่อสายหาคุณฟุกอีกรอบหนึ่งคุณฟุกก็คงงงเฮ้ยอะไรพี่เป้โทรมาอีกแล้ว
อืม <laughs>
รับสายผมด้วย
อ่าครับพี่
นะครับแต่ว่าไม่ได้คุยกัน
อ่าฮะ
โอเค
ครับผม
งั้น เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะฮะคุณต้อมวันนี้
ครับพี่
มาในเรื่อง ตุ๊กตาผี
ฮัลโหล
ได้ยินผมไหมฮะเนี่ย
อ่าครับ ได้ยินครับพี่อ่าฮะแต่เมื่อกี้สัญญาณมันหายไปแป๊บหนึ่ง
อ่า ครับ อ่ะวันนี้
อ่าครับพี่
คุณต้อมมาในเรื่องอาถรรพ์ตุ๊กตาผีแม่ม่ายโอ้ชื่อน่าสนใจ
อ่า ครับพี่ครับผม
ตอนนี้คุณต้อมโทรจากที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้อยู่ที่ลาดพร้าว71ครับพี่เป้อ่าฮะ
ที่เดิม
ใช่ครับพี่อ่าฮะ
โอเคงั้นเรื่องนี้ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่คุณต้อมอยากจะมาถ่ายทอดให้พวกเราฟัง งั้นพร้อมแล้ว
อ่า
จัดไปเลยครับ
ครับพี่ ก็ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องตุ๊กตาผีแม่ไม้เราก็คงจะนึกถึงเมื่อสมัยอดีตก่อนที่มันผ่านมานะพี่ที่เขาจะชอบสร้างตุ๊กตาตัวหนึ่งอะไว้ที่หน้าบ้านน่ะ
อืมครับเออผมนึกภาพออก
พี่เป้จะพอนึกภาพออกแล้วสมัยก่อนคือเขาจะไว้พวกป้องกันไอ้พวกผีแม่ไม้นะพี่สมัยก่อนน่ะ
เออครับ
ก็เขาก็จะมีพวกตัวอักษรเขียนว่าบ้านหลังนี้มีคนชื่อตัวอักษรชื่อนี้ชื่อนี้นะอะไรเงี้ย
เขียนเอาไว้อืม ครับครับ
คือเขาจะทำมาจากฟางกันอะสมัยก่อนนะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นตอนแรกๆที่เขาทำกันอะแถวจุดที่ผมอยู่น่ะเขาจะวัสดุที่เขาจะหามาได้ก็จะมีพวกฟางพวกเศษหญ้าเนี่ยที่เอามาใช้กันน่ะ
ของผมใช้แถวบ้านผมก็ใช้เป็นตุ๊กตาเลยตุ๊กตาเด็กเนี่ยแหละเอามาแขวนเลย
อ๋อ
ครับ
อ่าอ่าอ่า อันนี้ของผมมันจะย้อนกลับไปนานเลยพี่ตั้งแต่ผมสมัยเด็กๆอยู่เลยอะตอนนั้นอะผมยังอยู่เป็นอำเภอหนึ่งแล้วกันที่มันยากจนแล้วก็แบบ
เออ
กันดารที่สุดในประเทศไทยเลยพี่ตอนนั้นมาเดี๋ยวจะลองเล่าให้ฟังเลยแล้วกันครับพี่อ่าฮะ
ได้ครับ
ก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมอยู่ประมาณป.3ถึงป.4ได้นะพี่นะ
อืม
คือพ่อของผมอะรับราชการอยู่ในจังหวัดหนึ่งและกันทางภาคอีสานนะก็คือพอซบไอ้ครบ3 ถึง 4 ปีเนี่ยก็จะย้ายไปอำเภออื่นก็คือป้องกันการสร้างอิทธิพลในพื้นที่นะพี่ตอนนั้นน่ะ
ครับ
จนกระทั่งมาอยู่ในอำเภอหนึ่งละกันในภาคในอดีตเนี่ยก็คือจัดว่าเป็นอำเภอต้นๆเลยที่แห้งแล้งและก็ยากจนที่สุดในประเทศไทยเลยตอนนั้นน่ะ
อืม
ต้องบอกว่าที่นี่เขามีหลายวัฒนธรรมเลยครับแต่ที่มากที่สุดที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเป็นเขมร ฮะคืออยู่ใกล้ๆชายแดนเขมรเลยนะพี่ก็คือตอนที่เขมรแดงเขารบกันน่ะตอนนั้นที่เวียดนามมั้งมาปราบปรามเขมรแดงอ่ะคือผมยังได้ยินเสียงระเบิดอ่ะดังตุ้มตามตุ้มตามอยู่เลยอ่ะทางฝั่งนู้นอ่ะ
ครับ ครับ
อ่าฮะ ก็ที่ผมอยู่เนี่ยก็จะมีความเชื่อพวกสิ่งลึกลับเนี่ยหลายอย่างนะที่อย่างไอ หมู่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องเนี้ย เขาห้ามซื้อพวกด้ายพวกเข็มอ่ะกันตอนคืนนะพี่
อืม
คือเขาเชื่อกันว่าคนที่ซื้อด้ายซื้อเข็มไปตอนคืนเนี่ยมักจะเอาไปทำประกอบพิธีกรรมเล่นของอะไรอย่างเงี้ยพี่อ่าฮะ
อ๋อครับ
อ่าใช่ก็คือตอนคืนเนี่ยเขาจะไม่ขายกันเลยเขากลัวกันว่าถ้าเกิดสมมติว่าเวลาของมันเข้าตัวมันเนี่ยคนที่ขายของพวกเนี้ย อาจจะโดนไปด้วยเขาก็เลยไม่ขายกันพวกด้ายกับเข็มตอนคืนเนี่ย
อืม อืม ครับ
เรื่องที่แปลกมากนะ ก็ที่ผมประสบพบเจอคือผมไปลองไปหาซื้อด้ายเข็มตอนคืนไงก็คือเราไม่รู้ไง
เออ
ไปร้านไหนเขาก็ไม่ขายกันเราก็แปลกใจจนกระทั่งเรามารู้เนี่ยตอนที่เราโตแล้วนี่แหละว่าทำไมเขาถึงไม่ขายกัน
อ๋อครับ
ที่แล้วที่นั่นเขาก็จะมีการละเล่นหนึ่งนะพี่ที่ผมยังแปลกใจอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยอ่ะพอมาคิดตามนะ
อืม
มันเป็นอย่างนี้ที่ไอ้คือก่อนการจะเล่นไอ้ก่อนที่จะเล่นไก่การละเล่นเนี้ย เด็กๆเขาก็จะร้องรำทำเพลงประมาณว่าขอเชิญผีบ้านผีเรือนเนี่ยมาร่วมเล่นด้วยกัน
อืม
แล้วมันก็จะมีเสาอยู่สี่เสานะพี่แต่ละคนก็จะนั่งประจำเสาของตัวเองอ่ะสี่คน
อืม
คนแรกเนี่ยจะวิ่งไปแตะคนที่สอง
ครับ
คนที่สองจะวิ่งแตะคนที่สาม
เออ
คนที่สามจะวิ่งแตะคนที่สี่
เออ
มันแปลกตรงที่ไอ้คนที่สี่เนี่ยพี่ไปแตะคนที่ห้าน่ะคือเด็กคนที่ห้าโผล่มาได้ไง
เออ
พี่พอจะนึกภาพออกนะคือมันจะต้องมีเด็กคนหนึ่งอ่ะที่มันเกินออกมาคนหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะวิ่งไล่เด็กสี่คนที่อยู่ตามประจำเสาอ่ะ
ครับ เออ
อ่าฮะ คือพอเราคิดถึงตอนเด็กๆอ่ะเราไม่ได้คิดนะว่ามันมาจากไหนหรืออะไรยังไงเราแค่คิดตามเด็กๆนะว่ามันสนุกดีอ่ะ
อืม
ก็วิ่งเล่นไล่จับกันไปเรื่อยอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีเด็กครบทั้งหมดสี่เสานะพี่แต่จะมีคนที่ห้าโผล่ขึ้นมาได้ไงอ่ะตอนนั้นอ่ะผมก็งงมากเลย
เออ
ทุกวันนี้ผมยังจำเด็กคนนั้นได้อยู่เลยนะก็คือจะเป็นเด็กที่เราไม่เคยเห็นหมู่บ้านมาก่อนนะก็คือใส่เสื้อสีฟ้าสับกับสีขาวอ่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นเราเป็นเด็กไงเราก็เลยสนุกสนานอ่ะไม่ได้สนใจอะไร
ครับ
อ่ะฮะ ในหมู่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะพี่พอเกิดเรื่องอะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยก็คือจะรู้กันทั้งหมู่บ้านเลย
อืมครับ
อย่างตอนนั้นเนี่ยที่บ้านผมจะเป็นบ้านพักข้าราชการนะฮะก็จะมีสวนก็จะมีไร่มาให้ด้วยก็จะมีสวนมาให้เนี่ยหลายไร่เลย
อืม
อ่ะฮะ อยู่ๆพี่ก็มีคนมาผูกคอตายที่ใต้ต้นมะม่วงในสวนผมอะตอนนั้นอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมายถึงว่า ก่อนหน้านี้มีคนมาผูกคอตาย ตรงนี้
ตอนที่ผมอยู่เลยพี่ ตอนที่ผมไปอยู่เลยอ่าฮะ
เออครับ
แต่ก่อนหน้าที่ผมจะตายเนี่ยผมก็ยังไปเล่นในสวนกับเพื่อนๆอยู่เลยนะ
อืม
ก็เห็นเป็นผู้ชายพี่นั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงอ่ะเราก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คิดว่าชาวบ้านเนี่ยคือมันถือว่าเป็นสวนที่แบบว่าเราแบบเราไม่ใช่เจ้าของสวนแบบโดยตรงอ่ะเราก็เลยอ่ะใครอยากจะเข้ามาก็เข้ามาแล้วกันอยากจะหยิบกินมะม่วงอะไรเราก็ไม่ห้ามอ่าฮะ
ครับ
ตอนนั้นอ่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาฆ่าตัวตายในสวนของเราอ่ะก็คือแปลกนะอยู่ๆก็ตั้งใจที่จะมาผูกคอตายในสวนของเราเฉยเลยอ่ะอ่าฮะ
เออเออ
ก็คือตอนนั้นคนในหมู่บ้านก็พากันเล่าว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเฮี้ยนมากเลย
ครับ
อ่าฮะ ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะโดนหลอกทุกคนเลยอ่ะ
อืมอืม
แต่คนในบ้านผมเนี่ยไม่มีใครเจอนะพี่ก็แปลกเหมือนกันน่ะ
ครับ
อือ พอเวลาผ่านไปที่เรื่องก็ค่อยๆเงียบลงนะจนเกิดเรื่องใหม่ขึ้นมาก็คืออยู่ๆผู้ชายในหมู่บ้านน่ะคนนึงอ่ะเสียชีวิตอย่างกระทันหันเลย
อืม
ฮะ แบบที่เขาเรียกกันว่าไหลตายนะพี่
อืมครับ
อ่า คือไหลตายเนี่ยปัจจุบันเขาก็ค้นพบแล้วนะพี่ว่ามันเป็นการหยุดเต้นของหัวใจน่ะในขณะที่หลับอ่ะ
ครับ
แต่ด้วยความที่สมัยก่อนนะพี่มันยังไม่เจริญน่ะก็จะโทษว่าเกิดจากภูตผีวิญญาณเมื่อไหร่มาเอาตัวไปนะพี่อ่าฮะ
ต้อง โห เป็น signature ในสมัยนั้นเลยนะคือ
อ่า
การไหลตายการพินผีแม่ม่ายมาเอาไปอะไรเงี้ยอันนั้นผมได้ยินอยู่ประจำครับ
ใช่ไหลตายเนี่ย อืม อืมอ่าใช่คือถ้าเกิดเราจำได้สมัยก่อนนี้ดังไปจนถึงต่างประเทศเลยนะพี่
อืมใช่
ตอนที่ว่ามีคนงานไทยไปที่ซาอุหรือที่ไหนไม่รู้อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าไหลตายกันที่นู่นน่ะ
อืมอืมอืมครับ
เออ แต่เขาก็ตรวจพบกันแล้วนะว่าเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าคนไทยจะเอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าปอกเหมือนเหล็กหรือสักอย่างเอามาหุงข้าวอ่ะมันก็เลยมี สารพิษเจือปนด้วยละมั้งตอนนั้นน่ะ
อืมอืมครับ
นะครับผมอ่ะกลับมาที่เรื่องของเราต่อพี่ก็คือเขาก็เชื่อว่าเกิดจากไอ้ภูตผีวิญญาณเนี่ยมาเอาตัวไปอ่ะ
อืม
จนผมขอเรียกว่าเป็นพ่อหมอแล้วกันนะในที่เนี้ยอ่าฮะ
อืม
จนพ่อหมอในหมู่บ้านเนี่ยก็ออกมาบอกว่ามันเป็นการกระทำของผีแม่ไม้อ่าฮะ
อืม
ที่ต้องการไอ้ตัวผู้ชายเนี่ยอักษรนี้นี้นี้เนี่ยไปอยู่ด้วยอ่าฮะ
ครับ
พอพ่อหมอพูดแบบนี้ชาวบ้านก็พากันรบเร้าใหญ่นะพี่ว่าจะแก้ไขยังไงอ่าฮะ
เออ
พ่อหมอก็แนะวิธีว่าให้สร้างตุ๊กตาตัวหนึ่งขึ้นมาครับพี่ตั้งไว้ที่หน้าบ้านอ่ะ
อืม
หรือถ้ากันไว้ดีกว่าแก้นะบ้านไหนมีผู้ชายน่ะก็ให้ทำไว้ทุกหลังเลยก็จะดีอ่าฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะดีมากนะ ถ้าแต่งตัวเป็นผู้หญิงได้นี่คือดีมากเลย
อืม
อ่าฮะ
เออ
พอมีเรื่องการแต่งตัวเป็นผู้หญิงเข้ามานะพี่คือในยุคแรกๆน่ะคือมันมองเป็นเรื่องแปลกนะใครจะกล้าแต่งพี่แต่งเป็น
อืมอืม
ทาลงทาขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่
เออ คือมันยังไม่มีใครกล้าทำหรอกสมัยนั้นน่ะ
อืม
อ่า มันก็เลยเป็นเหมือนกับความอับอายนะพี่ก็เลยมีแค่บางบ้านน่ะที่ทำตุ๊กตาหุ่นฟางอ่ะไว้ที่หน้าบ้านอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
บางหลังนี่คือแต่งเหมือนคนเลยนะพี่ก็คือเอาหมวกมาใส่บ้างเอาฟางมาทำเป็นเส้นผมอ่ะ
อืม ครับครับ
แล้วแถมยังมีการเขียนเอาพวกปากกงปากกาเนี่ยไปเขียนเป็นใส่เป็นหน้าตาอย่างเงี้ยอ่าฮะ
เอออืมอืม
ก็เอาเสื้อผ้ามาใส่นะแล้วก็ห้อยคอแล้วก็เอาป้ายห้อยคอไว้น่ะเขียนว่าบ้านนี้ไม่มีคน ชื่อนี้ชื่อนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะ
อืมครับ
แต่ก็เหมือนมันไม่สามารถที่จะแก้ไขเรื่องราวอาถรรพ์พวกนี้ได้ครับกระทั่งมีศพของผู้ชายที่คนที่สองเกิดขึ้นและคนที่สามตามมาพี่
อืม
คือการตายนี่คือเหมือนกันเลยนะพี่คือหลับไปน่ะเช้ามานี่ก็ไม่ตื่นเลย
อืม ครับ
คราวนี้ก็คือยิ่งสร้างกระแสความกลัวต่อคนเรื่องผีแม่ม่ายนี่ขึ้นมามากเลยนะพี่ก็มีเรื่องเล่าต่างๆนานาเลย มาว่าก่อนจะตายนี่จะมีเสียงเรียกชื่อคนน่ะหน้าบ้านบ้างแหละ
อืม
คนตายเนี่ยก่อนจะตายก็จะมีการเพ้อว่ามีคนมาหาบ้างแหละ
ครับ
แล้วคราวนี้มันหนักกว่านั้นอีกนะพี่จำพ่อหมอได้ไหมตอนแรกอ่ะ
อาจำได้ครับ
พ่อหมอที่เคยบอกวิธีแก้ไขคนในหมู่บ้านนะพี่ ก็มาเสียชีวิตอีกคนครับ
อืม อ้าว พ่อหมอไปเสียแล้ว
ไป
ครับ
ไปแล้วพี่คนเนี้ย คราวเนี้ยทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในความหวาดกลัวอย่างหนักเลยนะพี่
อืม
ความอายมันหายไปแล้วตอนนั้นอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรความ
ผู้ชายนี่ก็หันมา
ความหวังแล้วก็ความเชื่อเนี่ยมันถูกทำลายไปเลยนะ
อ่า
เออ
ใช่ใช่คือคนที่เป็นคนบอกวิธีแก้น่ะกลับมาตายเองนะพี่
ถูกต้องครับ ใช่ใช่ครับ
อ่า ใช่ คือตอนนี้มันอยู่ในความรู้สึกสับสนแล้วก็แบบอลหม่านนะพี่ในหมู่บ้านนะความกลัวต่อผีแม่ม่ายนี่แบบ
เออ
โอ้เดี๋ยวเรามาฟังดูพี่
อืมๆ
คือความอายตอนนั้นก็หายไปแล้ว ผู้ชายนี่ก็หันมาแต่งตัวเป็นชุดผู้หญิงเลยนะพี่เต็มที่เลยอ่ะ
อืมต้องเอาแล้วล่ะครับ
ก็ถึงกับทาเล็บมือเล็บเท้าก็แบบเอาจริงเอาจังเนี่ย
อืม
ตุ๊กตาหุ่นฟางนี่ก็คือตั้งตลอดทุกบ้านเลยนะพี่บางหลังกลัวมากหน่อยก็ทำแบบ4-5 ตัวนี่คือรอบบ้านเลยอ่ะ
อืม
อ่าฮะ เสียงหัวเราะความสนุกในหมู่บ้านก็ค่อยๆเงียบหายไปนะพี่6 โมงเย็นนี่คือปิดบ้านกันแบบแทบจะเงียบสนิทกันหมดแล้วอะตอนนั้นอะ
ครับ
มันเลยกลายเป็นบรรยากาศแบบวังเวียงชวนพิลึกนะพี่ก็คือมีตุ๊กตาหุ่นฟางพวกนี้ ยืนเต็มสองข้างทางเลย
อืม น่ากลัวนะอืม
เช้าเช้ามันก็เฉยๆนะพี่ แต่เย็นๆนี่มันคือมันสยองขวัญมากเลยนะพี่
ใช่ใช่ เออ
ยิ่งดึกๆนี่ก็คือหมากันพากันหอนระงมเลยพี่คือมันหอนจากอะไรก็ไม่รู้สาเหตุนะตอนนั้นนะ
อืมๆๆครับ
แล้วผมตอนเด็กๆนะพี่กว่าจะไอ้พวกหมาพวกเนี้ยคือกว่าจะหลับได้น่ะต้องรอให้หมาพวกนี้มันหยุดหอนก่อนน่ะ
อืม
คือเวลาเราคือเด็กๆนะเวลาเรานอนฟังหมาหอนเราจะรู้เลยว่าเวลาประมาณเนี้ยมันจะหยุดหอนละ
อืมครับ
มันจะหอนเป็นเวลาน่ะประมาณ4 ทุ่มปุ๊บมันหอนปั๊บเลยแล้วเราจะรู้ว่าประมาณสัก4 ทุ่มประมาณอีกสัก5 นาที มันจะหยุดหอน
อืม
เรานั่งจับเวลาขนาดนั้นเลยพี่ตอนเด็กๆอ่ะ
แล้วหมาหอนสมัยนั้นนะเรามีความคิดอย่างเดียวคือมันเห็นผีแน่มันหอนผีแน่
ก็ตอน ใช่มันเห็นผีแน่นอนเด็กๆมันคิดได้อย่างเดียวอ่ะ
เออ <chuckles> ใช่ใช่ครับ
เรื่องผีในความคิดของเด็กๆนะมันโอ้โหเป็นตุเป็นตะเลยพี่ตอนเด็กๆอ่ะ
ครับครับ
อ่า แล้วงานศพในสมัยนั้นนะพี่ก็คือแบบโคตรน่ากลัวเลยมันไม่ได้มีเครื่องเสียงเปิดแบบเหมือนสมัยนี้นะพี่
อืม
เขาก็จะพากันจัดงานแบบเงียบๆนะก็มีแต่เสียงร้องไห้กับเสียงพระสวดเท่านั้นแหละ
อืมครับ
แล้วตอนนั้นนะแม่ผมก็กลัวมากเลยนะก็ไปทำไอ้พวกตุ๊กตาหุ่นฟางพวกนี้มาตั้งไว้ที่หน้าบ้านเหมือนกัน
อืม
แต่คือพ่อเขาทำงานราชการไงจะให้ทาเล็บแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คงไม่ได้แม่ก็เลยห่วงพ่อมากเลยตอนนั้นน่ะ
ครับ
ทุกเช้าเวลาที่ผมปั่นจักรยานไปโรงเรียนเนี่ย กิจวัตรประจำวันที่ผมจะทำทุกวันเลยก็คือนับตุ๊กตาหุ่นฟางพวกนี้
อืม
คือทุกวันนะพี่มันก็จะมีแต่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันอ่ะตามความเชื่อของคนในหมู่บ้านอ่ะ
อื้อฮืออืมๆครับ
หรือเลิกเรียนมาตอน4 โมงเนี่ยผมก็จะนับเหมือนกันนะก็คือตอนนั้นที่นับจะมีประมาณสัก20 กว่าตัวได้
โอ้
แต่มันมีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งที่ก็คือจำนวนตุ๊กตาหุ่นฟางพวกนี้ตอนเช้ากับตอนเย็นน่ะ มันจะมีจำนวนไม่เท่ากันครับ
อ้าว
อย่างตอนเย็นมีประมาณ25ตัวนะพี่
อืม
ตอนเช้ามาปุ๊บกลับเหลือแค่22ตัว
ครับ
คือมันมีไม่เท่ากันทุกครั้งอ่ะที่ผมนับอ่ะ
อืมเขาเอาเก็บไปหรือเปล่า
ถ้าเพิ่มขึ้น
เออ
พี่เนี่ยถ้าเกิดเพิ่มขึ้นอ่ะผมก็พอเข้าใจได้นะ จะเก็บไปคงเป็นไม่ได้พี่เพราะว่าความกลัวตอนนั้นอ่ะมันมีเยอะไง
อืม
แต่เนี่ยคือมันเดี๋ยวมันเพิ่มขึ้นเดี๋ยวมันลดลงอ่ะพี่เพิ่มขึ้นลดลงแบบมันตัวเลขมันไม่คงที่อ่ะจำนวนตุ๊กตาน่ะ
อืมๆ ครับ
กระทั่งผ่านไป2 เดือนพี่ก็คือผู้ชายที่ตายแบบไหลตายเนี่ยก็เริ่มไม่มีละ แต่ก็จะมีความเชื่อเรื่องนึงนะถ้าเกิดมีเสียงใครมาเรียกเนี่ยก็อย่าไปรับแล้วกัน บ้างก็บอกว่าพอมันเสียงคนรู้จักเนี่ยมาเรียกก็มีนะตอนนั้นน่ะ
อืม ครับ
ถึงเรื่องมันจะเรื่องถึงเรื่องเนี่ยจะเริ่มซาลงนะพี่แต่ความระแวงคนในหมู่บ้านน่ะมันก็ยังมีอยู่อ่ะ
อืม
ก็ยังตั้งไอ้ตุ๊กตาพวกนี้ไว้หน้าบ้านทุกคนเหมือนเดิมอ่ะ แต่เรื่องแต่งหญิงเนี่ยก็คือเริ่มลดน้อยลงแล้วนะพี่
อืม
แต่บรรยากาศพวกแต่บรรยากาศวังเวงเนี่ย พวกนี้มันก็ยังมีอยู่อ่ะ
ครับ
ก็คือมีวันหนึ่งอ่ะเขามีการคัดเลือกนักฟุตบอลนะพี่ก็คือไอ้การคัดเลือกนักฟุตบอลเนี่ยสมัยเด็กนี่มันคือความฝันเลยนะพี่
อืมใช่ครับ
เขาก็มาคัดเลือกกันตอนหลังเลิกเรียน ก็คือกว่าจะเสร็จก็ประมาณสัก6 โมงได้ก็คือเพื่อนๆผมแต่ละคนเนี่ยเขาก็แยกย้ายกันกลับทางอื่นก็กันหมดเลยนะ
อืม
ก็มีแต่ผมคนเดียวแหละที่จะต้องกลับมาทางเนี้ยคนเดียว
ครับ
ต่างจังหวัดนี้ก็คือ6 โมงมันก็จะเกือบมืดแล้วนะพี่สองข้างทางก็มีไอ้พวกหุ่นฟางพวกเนี้ย เต็มสองข้างทางเลย
อืม
ระหว่างทางด้านหน้าน่ะ ผมสังเกตตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ มันขยับเองได้
เออครับ
เหมือนมันหมุนตัวมันอะหันมาทางผมนะพี่
เออ
ผมก็ตกใจนะตอนแรกก็นึกว่าใครมายืนหรือเปล่าอ่ะแต่มองไปมองมาเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่า
อืม ครับ
ผมก็เลยจอดจักรยานน่ะใจก็เต้นตึกตักเลยตอนนั้นนะ
อืม
พยายามปลอบใจตัวเองว่าสงสัยหุ่นฟางเนี่ยมันปักไว้กับดินน่ะไม่แน่นหรือเปล่า
อืม
ตุ๊กตามันเลยหมุนมาเองได้น่ะ
ลมมันพัดหรือเปล่าอืม
ลมพัดอะไรเงี้ยตั้งไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่พอจ้องมองไปสักพักพี่ มันเห็นเป็นเงาดำๆอ่ะ ที่ซ้อนทับกับความมืดอ่ะ
อืม
อยู่ข้างๆหุ่นฟางตัวนั้นน่ะ
อืม
คือขามันสั่นนั้นพี่ใจนี่มันหล่นไปอยู่ตรงตาตุ่มเลยอ่ะ
ครับ
มองรอบๆว่ายังมีใครอยู่แถวนั้นหรือเปล่าอ่ะก็คือยิ่งหนักกว่าเดิมเลยพี่
อืม
ผมตอนเด็กๆตอนนั้นนะพี่ผมกลัวจนน้ำตาไหลอ่ะ
อืม
ตุ๊กตาหุ่นฟางทั้งหมดนะพี่ มันพร้อมใจกันหันมาทางผมเป็นจุดเดียวเลยตอนนั้น
เฮ้ยหมายถึง ไอ้ตุ๊กตา20กว่าตัวเนี่ยมันวับหันมามอง
ทั้งหมด 20 กว่าตัวตอนนั้นพี่ที่มันอยู่สองข้างทางนั้นน่ะ
เออ
มันพร้อมใจกันหันมาผมมันเป็นจุดเดียวเลย
เฮ้ย
คือมันกลัวก็กลัวนะพี่ก้าวขาไม่ออกแล้วตอนนั้นน่ะ
เออ
คือเด็กๆเนี่ยเราก็จะคิดได้อย่างเดียวนะ คือกลัวแล้วนะพี่ตอนนั้นน่ะแต่อีกอย่างหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาในสมองน่ะ เราบอกกับตัวเองว่าอย่ากระโดดออกมานะอย่ากระโดดออกมานะอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืมอืม
คือเรากลัวนะหันมาโอเคอย่างเดียวเราก็คือเราก็กลัวนะตอนนั้นน่ะ แต่เรากลัวมันจะขยับมาหาเราหรืออะไรสักอย่างน่ะ
อืมอืมอืมครับ
มาหาเราอ่ะ พอมันทำอะไรไม่ถูกพี่ผมเลยตัดสินใจอ่ะหลับตาน่ะก็คือท่องเป็นบทไอ้บทสวดเดียวอ่ะคือตอนเด็กตอนนั้นน่ะก็คือ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะครับพี่ตอนนั้น
<chuckles> ครับ
พอลืมตาขึ้นมาอีกครั้งพี่ตุ๊กตาฟางพวกนี้มันก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมอ่ะ
อืมอืม
ก็คือผมก็ยืนงงกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนะพี่ก็คือตั้งสติได้ก็เลยปั่นจักรยานกลับบ้านอ่ะ
อืม
ถึงบ้านก็โดนแม่ตีนะก็หาว่าเราอ่ะเล่นไม่รู้จักเวลาอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือจากไอ้ตอนนั้นที่มันกลัวๆเนี่ยก็เป็นความเจ็บมากกว่านะก็คือจนเราลืมเรื่องนี้ไป แต่ตื่นเช้ามาพี่มันมีเรื่องแปลกขึ้นนะพี่
เรื่อง
ตุ๊กตาหุ่นฟางหน้าบ้านผมหายไปตัวหนึ่ง
อา ครับ
แม่ก็โวยวายใหญ่นะพี่ก็คิดว่าเด็กบ้านไหนมาเล่นกันหรือเปล่าอ่ะ ส่วนตัวผมก็คิดถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนะก็คือแวบเข้ามาในหัวแป๊บนึงอ่ะ
อืม
ก็จินตนาการแบบเด็กๆนะพี่ก็ว่าไอ้ตุ๊กตาหุ่นฟางพวกเนี้ย มันเดินเองได้หรือเปล่า
อา
ก็คิดแบบเด็กๆนะพี่เพราะมันหายไปน่ะ
ครับ ครับ
กระทั่ง3 เดือนผ่านไปพี่ผมก็แทบลืมเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะวันๆผมก็ปั่นจักรยานเล่นน้ำตกปลาอยู่กับเพื่อนๆน่ะ
อืม
จนวันหนึ่งก็คือเราเล่นสนุกเพลินไปหน่อยนะพี่ต้องบอกว่าแถวที่ผมอยู่เนี่ยเด็กที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยก็คือแทบไม่มีเลย ผมเลยต้องปั่นจักรยานไปหาเพื่อนที่อยู่ไกลๆอ่ะ
อืม
พอจะกลับบ้านพวกมันก็อยู่ใกล้ๆบ้านพวกมันก็อยู่กันใกล้ๆกันอ่ะ
ครับ
ก็มีแต่ผมคนเดียวแหละที่อยู่ไกลสุดที่ก็คือกว่าจะมาถึงแถวบ้านเนี่ยก็เย็นๆเลยอ่ะ
อืม
บรรยากาศสองข้างทางก็จะมีไอ้พวกหุ่นฟางพวกนี้เหมือนเดิมนะ แต่รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากขึ้นพี่เพราะว่ามันผ่านวันเวลามานานอ่ะไอ้เสื้อผ้านี่ก็คือเริ่มขาดอ่ะ
อืม ครับ
ฟางที่แบบทำเป็นตัวหุ่นตุ๊กตาพวกนี้ก็เริ่มหลุดลุ่ยออกมาแล้วพี่
อืม
แต่ตอนนี้บรรยากาศมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนช่วงแรกๆนะพี่ก็ยังเห็นว่าชาวบ้านน่ะเขายังเดินผ่านไปผ่านมากันอะตอนนั้นน่ะ
อืม
พอผมมาถึงบ้านก็เห็นว่าพ่อแม่ไม่อยู่พี่สักพักก็จำได้ว่าแม่บอกว่าวันคืนนี้จะไปงานเลี้ยงฉลองกันกับพ่อ
ครับ
ส่วนพี่ชายก็ช่วงนั้นเขาก็วัยรุ่นนะพี่ก็เริ่มติดเพื่อนบางคืนเขาก็ไม่กลับบ้านมาเลยก็มีอ่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าวันนั้นน่ะผมต้องอยู่คนเดียวแหละ
อืม
ก็หาอะไรกินเสร็จก็ประมาณ5 โมงเย็นได้ก็เล่นดีดลูกแก้วอยู่คนเดียวในบ้านนะพี่
ครับ
แล้วเด็กนะพี่พอมันอยู่คนเดียวอ่ะมันจะฟุ้งซ่าน
อืม
หลังบ้านเราก็มีสระว่ายน้ำนะพี่ที่เขาเล่ากันว่าสมัยก่อนนะเขามีเมียเกษตรอำเภอคนก่อนอ่ะ เคยจมน้ำตายที่นี่
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องเก่ามานานแล้ว
ครับ
ก็เริ่มคิดบวกล่วงนู้นบวกล่วงนี้ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กไปมาอยู่บนบ้านมั้งไงคนเนี้ย ทีนี้มันเริ่มกลัวแหละมันอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ
อืม
คือมันคิดถึงแต่เรื่องผีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ
ก็เลยเอางี้ งั้นเราไปอยู่ที่ตลาดก่อนละกัน
อืม
คือที่ตลาดมีคนเยอะใช่ไหมพี่
ครับ
อย่างน้อยๆเราก็อุ่นใจนะว่าไม่โดนผีหลอกแน่นอน
อืม
คือเด็กมันคิดได้แบบนี้จริงพี่
อืม
ว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยต้องโดนผีหลอก
ใช่
ก็เลยปั่นจักรยานเนี่ยออกไปข้างนอกพี่ก็คือมันก็เริ่มคิดไปนะว่าตอนนั้นมัน5 โมงเย็นกว่าละ
ครับ
ก็ยังมีชาวบ้านอยู่กันน่ะ แต่ไม่ได้คิดถึงตอนขากลับไงพี่
อืม
ก็ไปนั่งเล่นเดินเล่นที่ตลาดนะก็เห็นคนเขาเดินกัน ก็อยู่เดินโตเตะแถววงเล่าอะไรเงี้ยพี่
อืม
แถวนั้นน่ะ กระทั่งประมาณ1 ทุ่มกว่าได้ตอนนั้นน่ะ
อืม
มีพระจันทร์ขึ้นนะพี่
ครับ
สำหรับเราตอนนั้นแหละดูไม่น่ากลัวมากเท่าไหร่ ก็คิดก็กะเวลาเล่นๆว่าก็คิดว่าพ่อแม่ของคงน่าจะกลับมาละ
อืม
ก็เลยปั่นจักรยานเนี่ยกลับบ้าน แต่เมื่อตอน5 โมงเนี่ยคือมันยังมีคนเดินอยู่ไง
อืม
ทุ่มกว่าเนี่ยมันมืดแล้วก็เงียบมากเลยพี่แถมอากาศก็เริ่มเย็นแหละ
ครับ
พอเห็นไอ้พวกตุ๊กตาหุ่นฟางพวกนี้ไอ้ความจำที่เคยโดนหลอกเนี่ยก็เริ่มกลับมาอีกครั้งอ่ะ
อืม
ผมก็จอดจักรยานนะคิดว่าก่อนจะเข้าซอยมืดๆเนี่ยเราจะเอาไงดีวะ
เออ
ขืนขับช้าเนี่ยเราต้องโดนหลอกเหมือนเดิมแน่ๆเลยตอนนั้นอ่ะ
ครับ
เลยตัดสินใจครับผมว่าเอางี้กัน ปั่นให้สุดแรงเลย
อืม
แล้วเลี้ยวเข้าบ้านแบบไม่ต้องสนใจอะไรเลยอ่ะ
เออ
คือถ้ามันไม่เห็นเราก็ไม่กลัวนะ
อืม
จังหวะที่เราจะปั่นนะพี่อยู่ๆหมามันก็หอนขึ้นมาน่ะ
อื้อฮือ
ก็คือชะงักเลยตอนนั้น
จังหวะนรกอืม
ใช่พี่ก็เลยมารอให้หมามาหยุดหอนก่อนแล้วกัน พอได้จังหวะดีๆนะพี่ผมก็แท็บถีบแบบสุดแรงเลยตอนนั้นน่ะก็คือไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลย
อืม
คือมันมองแล้วว่ามันเหลือแค่ไม่กี่เมตรเองอาจจะถึงหน้าบ้านเราแล้วอ่ะ
ครับ
ใจคิดแบบเด็กๆนะว่ารอดแล้วเดี๋ยวกลับไปเนี่ยพ่อแม่ต้องอยู่บ้านแน่นอนเลย
อืม
แต่จังหวะที่มันจะเลี้ยวเข้าบ้านพี่มันต้องชะลอไง เลยเผลอหันไปมองข้างหลังเราอ่ะ
อืม
คืนนั้นมันเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะพี่ภาพที่เห็นเลยชัดเจนมากเลย
ครับ คือ
พวกตุ๊กตาหุ่นฟางพวกเนี้ย
เออ
มันกระโดดตามหลังเรามาด้วยพี่แบบตามมาติดๆเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
คือได้ยินเสียงดังตุบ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 ตามจังหวะกระโดดของมันนะพี่
ทั้ง20กว่าตัวกระโดดตามมาหมดเลยเหรอ
ใช่มันเดินมันกระโดดตามเรามานะพี่
เฮ้ย
ลองคิดถึงเหมือนหนังพวกกองกอยนะพี่
ครับ
แล้วหน้าตามันเนี่ยมันไม่ใช่แบบฟางแบบที่เราเห็นเมื่อตอนกลางวันนะพี่
ทำไมอะ
มันเป็นหน้าของคนที่แบบบิดเบี้ยวผิดรูปร่างแปลกๆอ่ะพี่
เออ
คือหน้าของคนชัดๆเลยอะตอนนั้นอ่ะ
ครับ
บางตัวก็บอกว่าหิวบางตัวก็บอกว่าหนาวนะพี่บางตัวก็ถามเราว่าขอไปอยู่ด้วยคนได้ไหม
อืม โอ้โฮ
คือผมตกใจสุดขีดเลยพี่ก็คือรีบวิ่งเข้าไปในบ้านตอนนั้นเลยก็ทิ้งจักรยานไว้หน้าบ้านเลย
เฮ้ย
เข้าไปในบ้านก็ยังได้ยินเสียงกระโดดตุ๊บตับตุ๊บตับพวกนี้อยู่หน้าบ้านอยู่เลยนะ
อืม ครับ
ผมก็วิ่งขึ้นไปบนบ้านก็คุมโปงอยู่ตรงห้องพระของพ่อนะครับผม
อืม
ปากก็บอกว่ากลัวแล้วกลัวแล้วอะไรเงี้ยอย่ามาหลอกกันเลยอะไรเงี้ย
อืม
จนเสียงกระโดดตุ๊บตับตุ๊บตับพวกนี้ค่อยๆเงียบหายไปอ่ะพี่
ว้าว
สักพักเสียงรถกระบะของพ่อก็ดังขึ้นมานะมันก็ดีใจแบบสุดเลยอ่ะก็คือพ่อแม่กลับมาแล้วอ่ะ
อืมครับ ครับ
ผมก็เลยรีบวิ่งลงไปเปิดประตูให้พ่อกับแม่น่ะ
อืม
แต่เข้ามาก็ถามเราว่ากินอะไรยังเราก็เล่าเรื่องพวกนี้ให้แกฟังอ่ะ
อื้อฮือ
แม่แกก็ไม่พูดอะไรนะก็ได้แต่ยิ้มยิ้มอ่ะคล้ายๆกับว่าแกไม่เชื่อสิ่งที่เราพูดอ่ะตอนนั้นอ่ะเด็กๆอ่ะ
อืม ใช่เราเป็นเด็กด้วยครับ
ใช่ ก็มีแต่แกจะไล่ผมเนี่ยไปอาบน้ำแล้วเข้านอนอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อืม
จนผมได้ยินท่านทั้งสองนะพูดก่อนนอนนะครับว่าเออคืนนี้มันคือวันพระใหญ่นี่
อืม
สงสัยเขาจะปล่อยของหรือเปล่า
ครับ
อ่า อ่าตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ไงก็เลยสงสัยว่าไอ้คำว่าปล่อยของคืออะไรอ่ะ
อืมอืม
อ่า จนโตมาเนี่ยพี่ถึงเข้าใจความหมายมันอ่ะมันเหมือนคนที่มีวิชาอาคมที่อยู่ฝั่งเขมรเขาเนี่ยเขาจะล้อมวิชากันนะก็เลยปล่อยของกันมาน่ะ
อืม ครับ
ก็คือครั้งหนึ่งผมเคยได้ยินเรื่องเล่าคล้ายๆแบบนี้นะ เกี่ยวกับพระพุทธรูปที่เดินได้ในตอนคืนนะพี่ก็คือพระในวัดก็เลยจัดการเอาตะปูตัวใหญ่ๆเนี่ยมาตอกไว้ที่ฝ่าเท้าอ่ะ
อืม อืม
เพื่อป้องกันอาถรรพ์พวกอาถรรพ์พวกเนี้ย
อืม
พวกหุ่นฟางพวกนี้ก็คงจะคล้ายๆกันนะพี่เนื่องจากไม่มีใครเก็บไปทิ้งอ่ะ
อืม
กลายเป็นที่สิงสู่ของพวกเดรัจฉานวิชาน่ะ
อ๋อครับ
ใช่พี่ ก็คือกระทั่งไม่นานไอ้ข่าวลือเกี่ยวกับไอ้ตุ๊กตาฟางพวกนี้เดินได้น่ะก็พูดกันไปปากต่อปากในหมู่บ้านน่ะ
อืม
ชาวบ้านก็ลงความเห็นว่า
งั้น ก็แปลว่าเราไม่ได้เห็นแค่คนเดียวนี่ใช่ไหม
ใช่พี่คนในหมู่บ้านก็เห็นเหมือนกันครับผม
เออ ครับครับ
อ่าฮะ อ่า ก็คือชาวบ้านเขาก็เลยลงความเห็นกันว่าเรื่องผีแม่ไม้เนี่ยมันคงไม่มีแล้วมั้ง เออ
อืม
เลยตัดสินใจที่รื้อไอ้พวกหุ่นฟางพวกนี้ออกอ่ะ
อืม
ก็คือจากนั้นมาก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอีกเลยครับผม
อืม
อ่า ก็เรื่องราวก็มีประมาณนี้แหละครับพี่เป้อ่าฮะ
เฮ้ย ที่ต้อมเล่ามาเนี่ยพี่ว่ามันไม่เกี่ยวกับผีแม่ไม้แล้วแหละดูแล้ว
อ่าใช่พี่แต่คือคล้ายๆกับว่าเขาตั้งหุ่นฟางพวกนี้แต่ไม่เก็บกันนะพี่อ่าฮะ
คือ เออเพราะว่าที่ฟังมาเนี่ยคือผีแม่ม่ายนี่ที่เรามีความเชื่อว่า จะมาเอา คนที่กำลังนอนหลับเนี่ย แล้วก็
อืม
เอาไป คือไหลตายอ่ะแต่ว่าเราเรียกกันผีแม่ม่ายโดย
ใช่ครับผม
ก็เลยจะทำหุ่นตุ๊กตาตัวเนี้ยมาเป็นตัวแทนตัวคนนั้นว่าคนนี้มีคนชื่อนี้ไม่มีคนนั้นชื่อนั้นไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยที่ฟังผมฟังมาเรื่อยๆเนี่ย
อ่าใช่ครับพี่
มันไม่ได้เข้าไปเกี่ยวกับ ตุ๊กตาผีแม่ไม้แล้วมันกลายเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเข้ามาสิงสู่ในตุ๊กตาตัวนั้นนะ
อ่า อืม
ที่อยู่หน้าตามหน้าบ้านนะเอ
ใช่ครับพี่อือฮึ อ่าครับผม
อเฮ้ยอันเนี้ยมันน่ากลัวอันเนี้ยน่ากลัวยิ่งกว่าที่เราเชื่อกันแต่ตอนแรกที่ว่าเป็นผีแม่ไม้อันเนี้ย
อ่าครับผม
ใช่ไหม อืม
ใช่พี่ก็คือมันเป็นที่สิงสู่ของคนที่ปล่อยของนะพี่
เออ
ถ้าเกิดเราฟังแต่ตอนแรกเนี่ยผมก็พอจะเดาๆคือผมเพิ่งมาเก็ตเอาตอนหลังๆนี่เองไอ้เรื่องที่ว่าไอ้เรื่องด้ายเรื่องเข็มเนี่ยแสดงว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยที่เขาเล่นของกันน่ะผมว่าต้องมีกันเยอะมั่งแหละ
อืมครับ
เออในแถบนั้นน่ะเขาน่าจะเล่นของกันน่ะอ่า ใช่พี่
อืม เฮ้ยทีแรกผมฟังไปเรื่อยๆผมคิดว่าเฮ้ย คงอาจจะเป็นผีแม่ไม้มาเอาวิญญาณไปแล้วก็ตามที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาแต่พอฟังไปเรื่อยๆมันไม่ใช่แล้ว
ใช่
มันไม่ใช่นะครับมันกลับกลายเป็นว่า
อ่าครับผม
ไอ้สิ่งที่มันเข้ามาอยู่เนี่ย มันน่าจะเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คนเขาเล่นของหรือที่คุณต้อมเล่าให้มาฟังตั้งแต่แรกเนี่ยเข้าไปอยู่ในตุ๊กตาตรงนั้นแล้วก็มาเหมือนกับว่า
อ่า
หิวโหยอ่ะนะเดินตามมาขอส่วนนั้นขอกินบ้างแล้วก็
อ่า
อยากจะไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเฮ้ย
ครับ
อันนี้คือน่ากลัว แต่พอจากนั้นชาวบ้านพอเขารู้กันแล้วว่าเฮ้ยตุ๊กตาพวกเนี้ย
ครับ ผม
มันน่ากลัวมันมีคนเห็นเขาก็เลยเอาออกไป
มันเป็นที่ผีขู่อ่ะ ใช่เขาก็เลยเก็บทิ้งกันไปครับผม
อ๋อ
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่มีเรื่องราวเฮ้ยเขาเอาตุ๊กตาไปทิ้งไว้ที่ไหนอะพอทราบไหม
เออเด็กๆก็น่าจะเผาทิ้งกันมั้งพี่ตามบ้านน่ะเออ
อ๋อ
ใช่ครับพี่
ครับ เฮ้ยน่ากลัวนะคือเด็กๆผมก็จะฝังใจเรื่องตุ๊กตาผีเนี่ยน่ากลัวมันมีตุ๊กตาเหมือนกันที่ผมเคยเก็บมาเล่นน่ะ
เออ
นะแล้วก็จากนั้นมันก็กลายเป็นเรื่อง
อ๋อ
ต่อกันมาแบบมันมีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาอยู่ในตุ๊กตาที่ผมเก็บมาเนี่ยเหมือนกันคล้ายๆเหมือนกันเลยคุณต้อม เรื่องนี้
ครับพี่
ที่แรกผมก็ ฟังไปเรื่อยๆเฮ้ยมันจะเป็นยังไงผีแม่ไม้ยังไงยังไงเฮ้ยแต่พอมาฟัง
อ่า
เฉลยตอนสุดท้ายเลยไม่ใช่ละ มันเป็น
<chuckles>
อาจจะเป็นวิญญาณนะอาจจะเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนหรือจะเป็นคนที่เขาทำของนะมาสิงมาสู่อยู่ในตุ๊กตาตัวนี้แหละ ได้ครับคุณต้อม
ใช่
อืม นี่ก็เป็นเรื่องที่
อ่าฮะ
อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เล่าให้พวกเราฟังอาถรรพ์ตุ๊กตาผีแม่ไม้
ใช่ อ่า ครับ จริงๆผมชอบเล่าเรื่องผีมากกว่าพี่
เออ
อยากเล่าอยากเล่า
ใช่เหมือนกันผมก็เป็นคนที่อยากเล่านะอยากเล่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้แต่เรื่องแบบนี้มันต้องหาคนที่ฟัง
อ่า อ่าครับผม
ชอบฟังด้วย
ใช่ใช่
จะไปเล่าให้คนที่เขาไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ให้ฟัง
ใช่ผม <chuckles> อ่าครับผม
ก็ไม่สนุกนะใช่
อ่าใช่นี่แหละผมต้องก็เลยต้องมาหาเรื่องเล่ากับพี่นี่แหละ <chuckles> อือฮึ
ได้ครับ ได้ครับคุณต้อม
อ่าครับพี่ครับผม
ขอบคุณครับที่สละเวลามานะครับมาแชร์ประสบการณ์ตรงที่เราฟังมีเรื่อง
อ่า ครับ
อะไรแบบนี้ก็
สนุกดีอะไรก็เชิญได้เลยพี่อยากเล่าอยากเล่าอือฮึ
ได้กิ้งก้างมาบอกกันได้นะครับ
ได้ครับพี่ครับ
ครับแล้วพรุ่งนี้มี ไปธุระทำอะไรกันที่ไหนหรือเปล่า
เออเออเออไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ฝากหน่อยแล้วกันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะไปเล่าที่โกสไทม์ครับพี่อ่าฮะ
อ๋อครับติดตามมาที่ของคุณนัทนะ
อ่าใช่ก็
ผมก็ติดพี่เออยู่เหมือนกันว่าจะไปเล่าที่โกไทม์อยู่หลายครั้งแล้วแต่ว่า
น่าจะ อ๋อ
ติดธุระนั่นติดธุระนี่นะฮะ แล้วก็เมื่อ
ครับพี่
อาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาก็ไม่สบาย
อ๋
ได้ครับ
อ
เดี๋ยวว่างๆจะแวะเข้าไปที่พุทธพาหลอน
อ่าครับพี่ขอบคุณครับ <chuckles>
สุดท้ายนี้ฝากช่องนิดนึง
มีพี่เนตรมาแล้วพี่เนตร อ่า ของผมเหรอพี่
ครับ
อ่าก็พุธพาหลอนนะพี่ทุกวันพุธแล้วกันอ่าฮะ
อืม
แต่หลักๆอยากจะชวนไปฟังพรุ่งนี้มากกว่าครับผมก็สายสุดท้ายนะครับรอฟังด้วยแล้วกันเรื่องชื่อเรื่องว่าฮาลกมนลำผีมอนครับผมครับอ่าฮะ
ไม่ขอชื่อเรื่องอีกทีสิ ชื่อเรื่องอะไรนะ
ฮาลกมนที่ฮาลกมนนี่เป็นภาษามอญครับผม
ฮาลกฮาลกฮาลกมนอืม
ฮาลกมนนี่จะเป็นเหมือนกับผีอารมณ์เหมือนผีที่เขามีความนับถือในทางมอญนะพี่อ่าฮะ
เออเออ
คือจะมีเขาจะแบ่งระดับผีของคนมอญกันด้วยอ่ะอ่าฮะ
ครับ
ใช่
โอ
ฮาลกมนลำผีมอญยังไงก็อย่าลืมสายสุดท้ายนะครับผมพรุ่งนี้ที่รายการโค้ดไทม์ครับผมครับอือฮึ
ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าว่างจะเข้าไปฟัง
ก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆผมปกติผมจะชอบเล่าเรื่องผีแบบสนุกสนานอย่างนี้นะแบบประมาณแบบเรื่องวัยเด็กอ่ะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่ผมเล่าไปแล้วผมร้องไห้กับพี่เอไปอ่ะ
โอ้ อืม ครับ อ๋อเหรอเฮ้ยเออนี่น่าสนใจเดี๋ยวพี่เข้าเดี๋ยวว่างๆพี่เข้าไปฟัง
ผมเอาจริงผมเรื่องนี้ผมไม่อยากเล่าบ่อยๆอ่ะผมเล่าไปผมก็ร้องไห้ไปผมรู้สึกสงสารทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้แล้วเป็นเรื่องที่แบบว่าผมพยายามที่จะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมมอญอะไรต่างๆเนี่ยเอาเข้ามาใส่ด้วยครับผมครับอ่าฮะ
อืม ได้ครับ
ก็ลองไปฟังดูแล้วกัน
โอเค
ครับผมครับพี่
อ่ะสุดท้ายนี้ก็ดูแลสุขภาพนะคุณต้อมช่วงนี้
อ่าฮะ ครับพี่ครับเช่นกันครับผม
กก <laughs> กาดจะตก พูดกลับกัน
อ่า
กาดจะตกนะแล้วก็ดูแลตัวเองให้มากๆมันกลับมาอีกแล้วนะช่วงนี้ระวังตัว
ก็ ครับผมครับ เออ
อืม
บางแคมาแล้วตอนนี้
อืมใช่ครับแล้วก็น่ากลัวขึ้นทุกวันทุกวันยอดขึ้น
<laughs> ใช่
เรื่อยๆเรื่อยๆเลย
อืม
โอเคครับงั้นก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณต้อมนะ
อ่าครับพี่
ช่องของคุณต้อมก็มีคนเข้ามาฟังเยอะๆนะ
นะ ครับพี่ครับผมขอบคุณมากครับพี่เต้ครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับคุณต้อม
ครับสวัสดีครับพี่เต้
ครับสวัสดีครับ